สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครัวครูแมวน้องกำปั้นอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาในเมนูปลานิลนึ่งมะนาวนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แรกเราก็เอาปลานะคะ ปลาทับทิมที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ บั่งเรียบร้อยแล้วเราก็เอาตะไคร้นะคะ ทุบๆแล้วก็เอามารองที่ก้นจานนะคะ เอาปลาทับทิมวางทับ แล้วนึ่งนะคะ นึ่งเป็นเวลา 10 นาที ขั้นตอนต่อไปเราก็มาทำน้ำราดปลาเลยนะคะ ส่วนผสมก็มีกระเทียมสับนะคะ พริกสับ น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็มะนาวสำหรับสูตรและส่วนผสมเราจะมีไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เราก็จะเอาทุกอย่างเลยนะคะ ผสมกัน คนให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็เอากระเทียมสับนะคะ กระเทียมสับ พริกสับ ใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปราดที่ตัวปลากัน ก็นึ่งแล้วนะคะ 10 นาทีผ่านไปนะคะ เราก็เอามาราด ถ้ามีน้ำเยอะนะคะ ควรจะเอาน้ำออกไปก่อนนะคะ ถ้าน้ำที่ตัวปลาออกมามากๆจะทำให้รสชาติจืดนะคะ เอาออกไปสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ค่อยเอาน้ำยำมาราดนะคะ ราดเรียบร้อยแล้วเราจะนึ่งต่ออีก 3 นาทีการเอาตะไคร้นะคะ เอาตะไคร้มาวางรองก็เพื่อที่จะช่วยให้ปลาไม่คาวนะคะ ไม่เหม็นคาว นึ่งต่อเป็นเวลา 3 นาทีนะคะ พอครบ 3 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราก็อาจจะเอามาตกแต่งสักหน่อยนะคะ ใครจะเอาเป็นมะนาวฝานนะคะ ฝานเป็นแว่นๆแล้ววางนะคะ วางตกแต่งด้านบน หรือจะเป็นพวกผักนะคะ ใบตั้งโอ ผักชี หรือใบสะระแหน่ก็ได้นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครัวครูแมวน้องกำปั้น แล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของครัวครูแมวน้องกำปั้นนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม